วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนจะมาทำการสร้างบ้านคุกกี
ส้ร้างบ้านคุกกี้ช็อกโกแลตชิพด้วย
นี่ไง ต้นฉบับก็คือคุกกี้ที่พี่เอกถืออยู่
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องเริ่มสร้าง เริ่มจากสร้างพื้นก่อน
ใช่ ก่อนอื่นเลยนี่พี่ฝนต้องดูก่อน คุกกี้เขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ
คุกกี้ช็อกโกแลตชิพสีน้ำตาลอร่อยมากเลย
เดี๋ยวก่อน ยังไม่ทันสร้างบ้านเรียบร้อยเลย มีลูกค้าเดินมาแล้ว
ใช่ คุณลูกค้าเดินมาแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะ นอกจากเราจะสร้างบ้าน เราอาจจะต้องทำคุกกี้ขายด้วยนะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่เอกก็เริ่มสร้างบ้านคุกกี้โดยใช้สีส้ม เพราะว่าใกล้วันฮาโลวีนแล้วนะ
ใกล้วันฮาโลวีนอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว เท่ากันหรือเปล่าเนี่ย
จริงด้วย ถ้าเป็นวันฮาโลวีนแบบนี้ เราอาจจะต้องสร้างบ้านพัมกินด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยสร้างทีหลังแล้วกัน ตรงกันยัง เหมือนจะไม่ตรงนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ปรับใหม่นิดนึง
ถ้าไม่ตรงเราก็สามารถสร้างใหม่ได้
ใช่เลย จากนั้นเพจก็จะต่อออกมาให้ลักษณะเป็นกับหกเหลี่ยมแบบนี้
ข้างในนี้เราจะประดับตกแต่งไปด้วยคุกกี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ เพจคิดว่าข้างในเนี่ยจะเป็นโต๊ะอาหารขนาดใหญ่แล้วก็มีคุกกี้วางอยู่เต็มไปหมดเลย
แบบนี้จะต้องน่ากินแน่นอนอยากกินคุกกี้แล้วล่ะสิ
คราวนี้ พื้นข้างล่างเพจคิดว่าจะไม่ใช้สีส้มนะ แต่จะใช้ออกเป็นสีน้ำตาลแทน
สีน้ำตาลใช้ถูกต้องเลย เพราะว่าคุกกี้เนี่ยนะเราจะต้องใช้สีนี้เข้าไปด้วย
ที่สำคัญนะ จะต้องมีสีขาวตัดด้วย พี่ฝนทำสีขาวตัดเป็นตารางหมากรุกเลยนะ
ได้เลยไม่ใช่ปัญหา
นั่นแหละวางอย่างนั้นละถูกต้อง
หลังจากนี้เราก็จะนำสีน้ำตาลวางลงไป
ใช่ เดี๋ยวพี่เอกจะขอทำกระจกรอบๆบ้านก่อน
กระจกอย่างนั้นเหรอ
ใช่ บ้านหลังนี้จะใช้ส่วนประกอบหลักเป็นกระจก
กระจกแบบนี้เราก็จะสามารถมองเห็นเวลาที่เราอบขนมคุกกี้ได้อย่างนั้นเหรอ
น่าจะทำเป็นร้านสำหรับขายคุกกี้แทนมากกว่าพี่ฝน
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะ เพจก็จะค่อยๆวางกระจกลงไปเรื่อยๆแบบนี้
คุณลูกค้ามาแล้ว
เขายืนรออยู่นะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ให้ผมต่อบ้านให้เสร็จก่อน นี่เขายืนรอเหมือนกับว่าอยากจะกินคุกกี้ที่พวกเราทำ
ใช่เขากำลังบอกว่าวันนี้เขาจะสั่งคุกกี้ทั้งหมด100ชิ้นน่ะ
แบบนั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่เอกจะต่อกระจกให้เรียบร้อยเร็วๆก่อน แล้วก็ขึ้นทำหลังคาเลยนะ
แล้วที่สำคัญนะอย่าลืมทำเตาอบ
เตาอบงั้นเหรอพี่ฝน
ใช่เตาอบขนมคุกกี้ไง
น่าจะต้องไปทำด้านนอกแล้วล่ะ เพราะว่าด้านในนี่แค่วางโต๊ะอาหารขนาดใหญ่ก็เต็มแล้วนะ
ไม่ใช่ปัญหาเราสามารถอบขนมคุกกี้ด้านนอกได้
แต่อย่างนั้นแล้วก็ต่อเรียบร้อยแล้ว
ต่อเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะต้องประดับตกแต่ง
ก่อนอื่นต้องทำหลังคาก่อน
หลังคาจริงด้วยสินะต้องทำหลังคา
สวยมากเลย นี่ตัวอย่างคือคุกกี้แบบนี้ แล้วเพจก็จะใช้ไม้มาต่อทำหลังคาแบบนี้นะ
ใช้ไม้มาทำหลังคาอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ใช้ขนแกะสีน้ำตาลเป็นเงาด้านล่างไง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะช่วยจัดการทำหลังคาเอง
ฝากพี่ฝนต่อหลังคาไปด้วยนะ เดี๋ยวพี่เอกจะต่อขอบหลังคาให้เอง
นี่ไงต่อมาเรียบร้อยแล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็เราจะต้องทำเรียบร้อยในเวลารวดเร็วแน่นอน
ใช่ถูกต้องเลยอยากจะกินขนมคุกกี้แล้วสิ
นี่ต้องต่อแบบนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง จะต้องวาง เดี๋ยวก่อน วางแบบนี้ไม่ได้ ต้องวางแบบนี้ แล้วก็ทุบอันนั้นออก แล้วก็ต่อลงมาให้เป็นแนวตั้ง
หลังคาใกล้จะเรียบร้อยแล้ว
พี่ฝนต่อไปให้ครบเลยนะ เดี๋ยวพี่เอกก็จะนำช็อกโกแลตชิพไปวางข้างบน
อยากจะรู้จังเลยว่าถ้าเราต่อบ้านขนมคุกกี้เรียบร้อยแล้วนะออกมาสวยงามเพื่อนจะให้คะแนนเท่าไหร่
จริงด้วย เพื่อนๆอย่าลืมให้คะแนนกันนะครับ ว่าบ้านคุกกี้นี้จะได้คะแนนคนละเท่าไหร่ เรียบร้อยแล้ว พี่เอกก็จะใส่เงาที่อยู่ด้านบน นี่ ตรงส่วนนี้จะทำให้มองเห็นเป็นขอบของคุกกี้
เป็นขนมอย่างนั้นเหรอ
มันเป็นขอบที่เป็นแสงสว่างไงพี่ฝน
แสงสว่างจริงด้วย
ใช่ ด้านล่างเป็นเงา ข้างบนก็จะเป็นแสงตัดกันแบบเนี้ย
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแฮะ
ต่อไปก็ช็อกโกแลตชิพ
ใช่ส่วนประกอบสำคัญ
พี่เอกเลือกใช้เป็นขนแกะสีดำ แล้วก็จะกระจายช็อกโกแลตชิพไปเรื่อยๆ
วางช็อกโกแลตชิพไปเยอะๆเลย
ใช่ ก็จะมีบางจุดที่มีช็อกโกแลตชิพมากกว่า1บล็อก ตรงนี้ด้วยดีกว่า เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห ออกมาได้สวยงามน่ากินชะมัดเลย
นี่ไง คุกกี้ช็อกโกแลตชิพ ต่อไปก็ทุบกระจกด้านหน้าร้านออก แล้วจากนั้นเพจก็เข้าไปชั้นใน วางประตูลงไปข้างในแบบนี้
คราวนี้ก็ถึงเวลาประดับ
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝน เดี๋ยวเพจจะออกไปทำบันไดก่อน
บันไดอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เดี๋ยวพี่ฝนติดตกแต่งไฟข้างในให้หน่อยนะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะประดับตกแต่งบ้านคุกกี้ให้ออกมาเป็นบ้านหรือร้านดีนะ
ตอนนี้เพจคิดว่าจะทำเป็นร้านไปเลยนะ
ได้เลย
ก่อนอื่นเลยนี่ วางบันไดลงไปตรงกลางแบบนี้ แล้วก็วางตรงมุม ไม่ใช่ ต้องวางแบบนี้แบบนี้จะสวยกว่า นี่ไง บันไดสวยแล้ว จากนั้นก็นำป้ายแสงมาวางแบบนี้พี่ฝน พี่ฝนอย่าลืมนำคุกกี้มาวางให้พี่เอกด้วยนะ
ได้เลยคุกกี้แสนอร่อยจะต้องถูกวางไว้ด้านในเยอะๆจะได้มีลูกค้ามาน่ะนะ
พอลูกค้าเข้ามาในร้านมานั่งก็จะเห็นเมนูคุกกี้ของพวกเราอยู่ด้านบนแบบนี้
แต่ว่าเมนูคุกกี้ของเรามีแค่เมนูเดียวนะ
ใช่ มีคุกกี้แค่เมนูเดียวจริงๆด้วย งั้นนำขนมเค้กวางไว้ตรงกลางโต๊ะแล้วกันนะ
<laughs> ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าคุกกี้ก็อร่อยมากๆเลย
ก่อนอื่นเลยตั้งโต๊ะก่อน นี่ โต๊ะพี่เอกใช้เป็นก้อนหินสีส้มแบบนี้ 3 แถวพอหรือเปล่านะ 4 แถวเลยดีกว่า
สี่แถวอย่างนั้นเหรอ แบบนี้คุกกี้ก็จะเยอะมากเลย
ใช่ กองเต็มโต๊ะเลย นี่ 4 แถวแบบนี้
นี่ไงคุณลูกค้าเข้ามารอแล้วนะ
ได้เลย รอก่อนนะครับคุณลูกค้า ขั้นตอนต่อไปคือวางเก้าอี้ เพจจะใช้ประตูวางแบบนี้
วางประตูทำไมอ่ะ
วางประตูแล้วก็วางแผ่นไม้สแลบลงไปแบบนี้ก็จะกลายเป็นเก้าอี้สวยงาม
เข้าใจแล้ว
สวยเลยใช่เปล่า
ใช่สวยงามมากเลย
ไม่ได้ต้องวางข้างหน้า แล้วก็ ค่อยเอาสแลบวางทับลงไปแบบนี้
กลายเป็นเก้าอี้ที่มีพนักพิงด้วย
ใช่ เป็นเก้าอี้ที่มีพนักพิงสวยหรู ตรงนี้จะต้องเว้นประตูทางเข้าไว้ แล้วก็วางสแลบลงไปแบบนี้เหมือนกัน ครบแล้ว นี่พี่ฝนวางขนมเค้กแล้วเหรอ
ใช่วางขนมเค้กแล้ว
นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นจาน
จานสำหรับกินอาหาร
เราก็จะนำคุกกี้วางไว้ที่จานให้เลย
นี่ไงพี่ฝนกำลังวางคุกกี้ทั้งหมดลงไปเลย
พี่ฝนอย่าลืมวางคุกกี้ด้านบนด้วยนะ
ได้เลย
นี่วางคุกกี้ลงไปให้ครบ เริ่มดูดีขึ้นมาแล้วทุกคนดูดิ
ใช่น่ากินมากเลย
ตอนนี้พี่ฝนมีทั้งเทียนแล้วก็มีตะเกียงด้วยนะ
ใช่ ห้องดูอบอุ่นมาก
แล้วก็ที่สำคัญคือพี่เอกคิดว่าสีส้มเนี่ยเยอะเกินไปละ เราอาจจะต้องตัดด้วยสีเขียวหน่อย
สีเขียวจะใช้วางสำหรับอะไรอ่ะ
ต้นไม้
ต้นไม้อย่างนั้นเหรอ
กับดอกไม้วางไปก็จะสวยขึ้นมาทันที นี่ไง มองจากข้างนอกนี่ ร้านสวยมากเลย เอาละ ขั้นตอนต่อไป เพจก็จะเข้าไปวางต้นไม้
ตอนนี้พี่ฝนกำลังใส่คุกกี้เข้าไปในเมนูอาหาร
วางคุกกี้ลงไปแล้วใช่ไหม
ใช่ วางไว้เรียบร้อยแล้ว
ดีมากเลยพี่ฝน วางให้ทั่วเลย เข้ามานั่งนี่เห็นแต่คุกกี้ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย สวยมากๆเลยนะ เอาละ ขั้นตอนถัดมา เพจก็จะต้องนำของตรงนี้ออกไปก่อน เพื่อที่จะเอากระถางต้นไม้เนี่ยมาวาง เดี๋ยวก่อน เจอแล้วกระถางต้นไม้
กระถางต้นไม้วางดอกไม้เยอะๆเลยนะ
คิดว่าจะวางดอกไม้ แล้วก็จะวางไผ่ลงไปด้วยพี่ฝน
ต้นไผ่เหรอ
ใช่ ถ้าวางต้นไผ่ลงไปด้วยเนี่ย พี่เอกคิดว่าจะทำให้สีเขียวเยอะขึ้นกว่าดอกไม้นะ
จริงด้วยสีเขียวทำให้บ้านดูอบอุ่นขึ้นมานะนะ
เดี๋ยวก่อน ดอกไม้ที่จะวาง น่าจะเป็นดอกเดซี่สีขาว แล้วก็วางกระถางลงไปแบบนี้เลย นี่ 1 2 3 4
วางลงไปเยอะๆเลย
แล้วก็วางดอกไม้ลงไป
สวยงามมาก
ส่วนฝั่งนี้ก็จะวางได้แค่2อันเท่านั้น เราจะทำยังไงดีเนี่ย งั้นวาง2อัน ก็ใส่แค่2อันแล้วกัน
วางรอบๆพื้นที่เลยใช่หรือเปล่า
ใช่ ตรงมุมพี่เอกคิดว่าจะเอาเป็นต้นไผ่นะ ต้นไผ่ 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 เจอแล้ว นี่ไง แบมบู แล้วก็วางลงไป
วางลงไปเลยแล้วเขาจะเจริญเติบโตงอกงามดีหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่เอกจะหา ปุ๋ยมาใส่
ใส่ปุ๋ยเหรอ
ปกติใส่ปุ๋ยแล้วต้นไม้ก็จะโตขึ้น หาปุ๋ยไม่เจอ
จริงด้วยถ้าเป็นต้นไม้ใน Minecraft เราใส่ปุ๋ยเข้าไปเขาก็เจริญเติบโตได้เร็วทันที
นั่นน่ะสิ แต่ก่อนอื่นเลยพี่เอกหาปุ๋ยไม่เจอพี่ฝน ปุ๋ยอยู่ไหนกันนะ
อยู่ในกล่องไง
อยู่ในกล่อง อ๋อเจอแล้วนี่นี่นี่ นำปุ๋ยมาวาง เอ๋
เกิดอะไรขึ้นนะ
เข้าใจแล้ว พอวางในกระถางแล้ว เราไม่สามารถทำให้เขาเจริญเติบโตได้มากได้ เพราะเป็นกระถาง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็เจริญงอกงามเองแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อย
ถ้าอย่างนั้นนำไผ่ไปปลูกข้างนอกดีกว่า เป็นไงบ้างเนี่ย
กำลังประดับตกแต่งในสวนอยู่
ถ้าอย่างนั้นตรงนี้เพจก็จะวางต้นไผ่ที่ตรงมุมห้องนะ เขาจะได้มองมาแล้วก็สดชื่น
พี่ฝนจะทำทางเดินด้วย
ทำทางเดินด้วยเหรอ
ใช่ทำทางเดินแล้วก็วางต้นไม้ลงไปรอบๆนี้
นี่คุณลูกค้าเข้ามาตอนไหนครับเนี่ย
คุณลูกค้าอยู่ตลอดเวลา
เขาเดินเข้ามาอยากจะเข้ามากินขนมคุกกี้ของพวกเราแล้วละมั้ง
ใช่ขนมคุกกี้แสนอร่อย
นี่วางต้นไผ่แบบนี้ใส่ปุ๋ยลงไป
เจริญเติบโตแล้ว
สวยงามเลยเห็นเปล่า
ใช่จริงด้วย
แบบนี้บ้านคุกกี้ของพวกเราก็สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
สวยงามมากเลย
พอมีต้นไผ่เข้ามาด้วย หน้าร้านก็ดูสวยงามเพิ่มขึ้นไปอีก อ้าวพี่ฝนตัดออกทำไมอ่ะ
ฮะเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ
เหรอ <laughs> โอเค โอเค นี่เรียบร้อยแล้ว บ้านคุกกี้จะเดินเข้าไปดูข้างในกันหน่อยไหม
เชิญด้านในได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ฝนจะทำการปลูกต้นไผ่ใหม่ทดแทน
ได้เลยพี่ฝนนี่ ให้ดูชั้นบนก่อนบินขึ้นมาก่อนนี่ ชั้นบน บนหลังคานี่เราจะมองเห็นเป็นขนมคุกกี้ สวยงามมาก เอาละเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า
แบบนี้เพื่อนๆจะต้องให้คะแนนพวกเราเต็ม10แน่นอนเลย
ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะดีใจมากเลยล่ะนะ นี่ข้างในสวยงามมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวให้ดู เวลาบรรยากาศเข้ามานั่ง แต่ละคนก็จะนั่งตามเก้าอี้ของตัวเองแบบนี้
ขนมคุกกี้อร่อยอร่อยจ้า